สามสี่
ข้ามไม่เลยเหรอ
พี่น้องครับวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องที่พี่น้องได้พบได้เห็นอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งในทุกวันนี้ด้วยนะครับตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมเองได้หยิบยกข่าวนะจากหนังสือข่าวข่าวสดนะครับหน้า8นะครับเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจในวันอังคารที่5พฤศจิกายน2556นะครับ ในคอลัมน์เมืองไทย25นนะครับ ได้พูดถึงเรื่องของความบาปนะครับ แล้วก็3บาป3ทัศนะที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ผู้เขียนได้พูดถึงว่าประเทศไทยเวลานี้อยู่ในภาวะหัวเลี้ยวหัวต่อทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ถ้าเราจะนิ่งอยู่อย่างนี้เนี่ยประเทศไทยจะไปไหนไม่ได้นะครับเขาถึงได้นึกถึงบุคคล2คนที่วิเคราะห์ด้านการเมืองให้เราฟังอยู่นะครับ2คนคนแรกที่เขาพูดถึงคือดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ครับเขาได้พูดถึงว่าประเทศฟิลิปปินส์ได้ถดถอย สู่ความล้มละลายมาแล้ว4ทศวรรษนะครับ สาเหตุที่เกิดอย่างนี้เป็นเพราะจากบาป3ประการของนักการเมืองนะครับเขาบอกว่าไงครับประการแรกคือ การบริหารประเทศที่ผิดครับไม่ใช่ผิดพลาดพี่น้องครับ ประเทศที่บริหารผิด ก็เหมือนกับการที่เรามาเชื่อพระเจ้านะครับว่า เราเลือกพระเจ้าแบบไหนนะครับเราเลือกพระองค์ที่เป็นองค์เที่ยงแท้ของเราหรือเปล่าแล้วเราได้นมัสการและเดินติดตามพระเจ้าองค์เที่ยงแท้หรือไม่ครับหรือ เราได้เลือกพระเจ้าที่เราสร้างขึ้นมาเองกับมือของเราเลือกพระเจ้าที่เป็นรูปเคารพพี่น้องครับถ้าเราเลือกนมัสการทางนั้นแน่นอนครับปลายทางก็คือนรกแล้วก็ไม่มีทางจะพบพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ถูกไหมครับเช่นกัน เขาบอกว่าผู้บริหารประเทศที่ผิดก็จะทำแบบนี้แหละครับเขาจะเลือกในทางที่เขาพาประชาชนของเขานั้นไปสู่ อะไรพี่น้องลองคิดดูนะครับความตายนั่นเองอีกการหนึ่งคือการฉ้อราษฎร์บังหลวงแล้วต่อมาคือเป็นเรื่องของการที่ว่าเมื่อรู้ว่าประเทศนั้นถดถอยนะแต่ไม่สามารถที่จะดึงประเทศให้กลับมาสู่ เสถียรภาพได้นะครับจนกระทั่งประชาชนทั้งประเทศนี้เอื้อมระอาต่อการเมืองครับพี่น้องจนกระทั่งคนทั้งประเทศเนี่ยรู้ว่าไม่ได้เชื่อมั่นในเศรษฐกิจไม่ได้เชื่อมั่นในการเกษตรของประเทศนี้อีกต่อไป เลยต้องออกนอกประเทศไปขายแรงงานราคาถูกพี่น้องเคยมี คนฟิลิปปินส์มาเป็นครู สอนภาษาอังกฤษที่ประเทศเราถูกไหมครับนี่แหละคือจุดเปลี่ยน แล้วก็ที่นี่ในคอลัมน์นี้เขายังเขียนว่าแม้การปฏิรูปการเมืองแก้กฎหมายมาตลอดก็เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจเข้มแข็งขึ้นนะครับไม่ใช่เพื่อประชาธิปไตยหรือการเมืองที่ดีขึ้น เป็นอย่างนี้ไหมครับเมืองไทยเราเป็นอย่างนี้ไหม อันนี้ผมไม่ทราบ ไทยเราจะเป็นมีบาปสามการนี้ติดมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่นอนก็คือว่าได้มีการขอออกกฎหมายนิรโทษกรรมใช่ไหมครับพี่น้องให้กับนักการเมืองที่คอร์รัปชัน ฆ่าประชาชน ที่สำคัญตอนนี้ได้ตั้งสภาผัวเมียขึ้นมาด้วยครับเพื่อที่รองรับอำนาจใครอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่น้องครับ ถ้าพูดไปแล้วในพระคัมภีร์ พี่น้องทุกคนก็อาจจะรู้จักดาวิดแล้วก็หลายๆคนในที่นี้ ก็เคยตั้งชื่อลูกของตัวเองดาวิด ถ้าไปไกลกว่านั้นอาจจะมีแฟนชื่อดาวิดด้วยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเป็นชาวต่างชาติเนาะนั่นแหละครับพี่น้องครับดาวิดนั้นเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งที่พระเจ้าเลือกใช้เขาและเลือกให้เขาขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศคือกษัตริย์ของคนชาวอิสราเอลนะครับยิ่งกว่านั้นอีกดาวิดนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเขาใช้หลักคุณธรรมความชอบธรรมและเมตตาธรรมจนพระเจ้าสัญญากับเขาไว้ในสดุดี132ข้อ12ว่าถ้าลูกทั้งหลายของเจ้าจะปฏิบัติตามพันธสัญญาของเราและพระโอวาทซึ่งเราจะสอนพวกเขาแล้วลูกทั้งหลายของพวกเจ้าจะนั่งบนบัลลังก์ของเจ้าเป็นนิจพี่น้องครับมีใครบ้างที่ไม่อยากจะเป็นกษัตริย์ตลอดไป ลูกหลานของดาวิดนั้นพระเจ้าได้สัญญาว่าอย่างนั้น แต่เป็นสิ่งน่าเสียดายครับพี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมว่าดาวิดได้ทำผิดพลาดอะไรไปในที่เป็นเรื่องสำคัญมากเลย อะไรนะ ใช่ครับโอ้โหแบบเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ถูกจารึกในพระคัมภีร์ก็คือว่าใน2 ซามูเอลข้อบทที่11ข้อ1ถึง12ได้พูดถึงเหตุการณ์ระหว่าง นางบาเชบาและอูริยานะครับนั่นคือหมายความว่าตรงนี้เนี่ยดาวิด ได้ทำผิดพลาดทางด้านทางเพศนะครับจากสิ่งที่เขาเป็นถึงกษัตริย์ แต่ด้วยอำนาจที่เขามีอยู่เนี่ยเขา ได้สั่งให้ อุริยาไปสู่สนามรบที่นำมาซึ่งความตายพี่น้องครับเห็นไหมครับเมื่อ จะถึงจุดจุดหนึ่งอำนาจที่ยิ่งใหญ่นั้นนำมาซึ่งความตายนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแต่ดาวิดมีคุณสมบัติอย่างนึงคือเขาไวในการกลับใจครับพี่น้องครับเขาเป็นคนที่ เข้ามาหาพระเจ้าอย่างทันทีทันใดนะครับแล้วก็ พี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะดูในพระธรรมสดุดีนะครับ51ข้อ1ถึง4ว่าดาวิดนั้นกลับมาบอกกับพระเจ้ายังไงว่าถึงพระเจ้าถึงยอมให้อภัยดาวิดได้นะครับดีไหมครับพี่น้องครับให้เราอ่านพระธรรมตอนนี้พร้อมกันดีครับ3 4
ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจากความชั่วของข้าพระองค์ และขอชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์
ถัดไปนะครับเพราะข้า
ข้าพระองค์ทราบ
ถึง
การละเมิดของข้าพระองค์แล้วและบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ต่อพระองค์เท่านั้น และได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระองค์ดังนั้นพระองค์ทรงชอบธรรมในการพิพากษาและไร้ตำหนิในการตัดสิน
พี่น้องครับบ่ายวันนี้เราทำด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรั พระวจนะคำของพระองค์ในบ่ายวันนี้ที่จะมาสอนเรา ให้แทงทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณในไขกระดูกของเราที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากถ้อยคำของพระองค์ในบ่ายวันนี้ที่จะสามารถให้เราเป็นคนใหม่แล้วติดตามพระเจ้าได้อย่างถูกต้องสามารถที่จะ ยืนหยัดแล้วก็มีรากฐานบนพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงโอ้ข้าแต่พระเจ้าเราสรรเสริญเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
พี่น้องครับในพระธรรมตอนนี้พี่น้องจะเห็นว่าดาวิดเนี่ยใช้คำว่าขอทรง ขอทรงถึง4ครั้งนะครับ แล้วก็ ที่ในพระธรรมต่อมาพระองค์ยังบอกว่าดาวิดยังกราบทูลพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าทราบว่าข้าพเจ้าได้ทำอะไรลงไปพี่น้องเห็นไหมครับเมื่อบอกอย่างนี้นะครับแล้วยังพูดถึงคำว่า พระเมตตาของพระเจ้านะครับแล้วคำว่าพระเมตตานะครับกับความรักมั่นคงกับพระกรุณาธิคุณเนี่ยสามคำนี้เป็นคำพ้องนะครับ ถูกใช้อย่างมากในพระคัมภีร์เดิมด้วยนะครับ ในพระสัญญาเดิมบ่อยๆนะครับ ในความหมายที่บอกว่า สามารถพึ่งพาอาศัยในความเดือดร้อนและร้องขอความรักมั่นคงได้อย่างมั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของความรักมั่นคงพระเจ้าว่าพระเจ้าตอบท่านแน่นอนเมื่อท่านร้องขอกับพระเจ้านะครับจำไว้ว่า มีการ ตอบสนองจากพระเจ้าอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูอีกทีนึงว่า โดยละเอียดแล้วดาวิดเนี่ยสามารถที่จะ อธิษฐานสารภาพและกลับใจได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเลยพี่น้องครับ ดาวิดได้สำนึกผิดและขออภัยครับ ลักษณะของการสำนึกผิดและขออภัยดูได้จากข้อ 51 นะ บทที่ 51 ข้อ 3 นะบอกว่าข้าแต่พระองค์ เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้ว และบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้า ข้าพระองค์เสมอในนี้ได้พูดถึงการสารภาพบาปคำว่าบาปในที่นี้อาจจะเป็นการเจ็บป่วยทางฝ่ายร่างกายและความเจ็บช้ำทางจิตใจด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในชีวิตของเราเมื่อเราสารภาพบาปเนี่ยเราจะสามารถที่จะพบพระกรุณาธิคุณและเมตตาของพระเจ้าได้เสมอนะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่ดาวิดใช้คำว่าตรงหน้าข้าพระองค์นั้นซึ่งหมายความว่ามันอยู่ในความคิดของเราตลอดเวลานะครับ พี่น้องครับพระเจ้าเองเนี่ย ทอดพระเนตรที่จิตใจของเรานะครับว่าจิตใจที่ชอกช้ำเนี่ยพระองค์จะไม่ทรงดูถูกต้นอ้อที่ช้ำแล้วพระองค์จะทรงไม่หักนะครับแต่เมื่อเราเข้ามาหาพระองค์พระองค์จะทรงโปรดอวยพรและเล้าโลมเราด้วยนะครับในข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่ สดุดี51ข้อ2นะครับบอกว่าขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจากความชั่วของข้าพระองค์และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์นั่นหมายความว่าดาวิดกำลังบอกกับพระเจ้าว่า ขอทรงล้างครับ คำว่าล้างในที่นี้หมายความว่าหรือคำว่าลบล้างในที่นี้หมายความว่าเป็นภาพเปรียบเทียบเดียวกับว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมพระองค์จะจดบันทึก สิ่งที่เราได้กระทำเนี่ย เข้าไปในหนังสือม้วนนะครับ แล้ว ดาวิดเองได้รู้ว่า ในหนังสือม้วนนั้นได้จดบันทึกสิ่งที่เขาได้ทำบาปพระองค์ไว้แล้วจึงบอกให้พระเจ้าเนี่ยช่วยลบคำเหล่านี้หรือการล้างก็คือมันเหมือนกับการซักผ้าเราให้สะอาดนั่นเองครับให้ออกไป โดย พี่น้องครับดูสังเกตเยเรมี18ข้อ23นะครับผู้เผยวจนะเยเรมีเนี่ยได้พูดในข้อ18ข้อ23ว่าอย่างไรลองดูเลยครับแม้กระนั้นข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงทราบการปองร้ายทั้งสิ้นของเขา ที่จะฆ่าข้าพระองค์เสียขออย่าทรงลบมลทินความผิดบาปของเขาหรือลบบาปของเขาเสียจากพระพักตร์ของพระองค์ ขอให้เขาถูกคว่ำลงจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ขอทรงจัดการเขาทั้งหลายในเวลาแห่งความกริ้วของพระองค์พี่น้องครับ เมื่อ เยเรมีนั้นอดทนต่อศัตรูของไม่ไหวเขาต้องร้องขอพระเจ้าบอกว่าโอ้พระเจ้าอย่าลบล้างความผิดบาปของศัตรูเขานะเพราะว่าเขา ไม่ไหวแล้วพระเจ้าเขาไม่สามารถจัดการคนนี้ได้แต่ขอพระเจ้าจัดการตามความผิดบาปนั้นเถิด เห็นไหมครับเหมือนกันดาวิดรู้ว่าเขาบาปแต่ขอพระเจ้าลบล้างความผิดบาปเขาออกไปนะครับจากหนังสือม้วนนั้น ในปี 1971 นะครับมีชายคนหนึ่งที่เขาได้ฆ่าเพื่อนร่วมห้องของเขาไปนะครับ แต่ อัยการและประชาชนทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถที่จะชี้ แล้วก็ให้เขาเป็นคนที่รับผิดได้ ต่อมา เมื่อร่างกายสังขารเขาไม่ไหวแล้วนะครับผ่านไปสัก30 ปีได้ เขาได้ออกมายอมรับกับ ทีมสอบสวนและอัยการของเขาและประชาชนทั่วไปว่า เขาเองคือนักฆ่าที่ได้ฆ่าเพื่อนของเขาไป แต่พี่น้องครับอัยการคนนั้นได้พูด กับประชาชนเขาว่าผมคิดว่าเขาต้องการชำระจิตสำนึก ให้ปราศจากมลทินก่อนที่จะพบพระผู้สร้าง พี่น้องครับ เช่นกัน วันนี้เราได้เข้ามาสำรวจจิตสำนึกจิตใจของเราแล้วอย่างว่าเราพร้อมที่จะพบองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วยังครับ ถ้ามีสิ่งใดที่เรายังเก็บมันไว้เป็นการหมกมุ่นอยู่ในความบาปเป็นการที่เราพยายามจะเล่นอยู่กับบาปนั้น ขอให้เรามาขอการอภัยจากพระเจ้าดีครับให้จิตสำนึกเรานั้นจะเริ่มต้นในการที่จะ รู้แล้วก็ขออภัยจากพระองค์เช่นกัน ที่ถัดมานะข้อ2ดาวิดนั้นเขาไม่เพียงแต่สำนึกและขออภัยเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดด้วยนะครับ การจะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เขาต้อง มีการควบคุมตนเองถูกไหมครับ ในสุภาษิตข้อ14บทที่4ข้อ6บอกว่าคนมีปัญญาย่อมระวังตัวและหันจากความยุ่งยากแต่คนโง่เขลาขาดการยับยั้งตนและประมาท ดาวิดเป็นคนมีปัญญานะครับหลังจากที่เขาทำผิดพลาดแล้ว ในเรื่องนี้เขาก็ไม่เคยมาผิดพลาดในเรื่องของการเพศอีกเลยนะ ในสิ่งนี้เห็นว่าเขาเริ่มเรียนรู้แล้วก็เขาคนเราถ้าเรารู้จักหรืออีกอันหนึ่งที่ดาวิดจะไม่ผิดพลาดเลยถ้าเขาควบคุมตัวเองตั้งแต่ต้นที่เขาได้ เสร็จจากศึกแล้วเขาไม่ได้มาสนใจในเรื่องของ ความผิดบาปทางเพศนะเขาก็น่าจะผ่านไปได้นี่คือเหตุการณ์หนึ่งที่เราสำคัญนะแต่คนโง่ล่ะคนโง่คือพวกที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้านะครับพวกที่ชังความรู้พวกที่ไม่ยอมรับการตักเตือนพวกที่ดูหมิ่นปัญญาและการสอนแล้วก็วางใจในตนเองนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้นเรายังต้องมีการพัฒนาตัวเองด้วยนะครับในวิวรณ์39บอกว่าเรารักใครเราก็ตีสอน เราก็ตักเตือนและตีสอนเขาเพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ พระเจ้า เมตตาเรานะครับพระเจ้าจะตีสอนเราด้วยความรักอยู่เสมอ เพื่อที่จะพัฒนาส่วนที่เรายังขาดอยู่ให้เติบโตขึ้นครับพี่น้อง เราเองนั้นยินดีที่จะต้องรับการเตือนสติและการตีสอนและก็การกลับใจใหม่ด้วยเพื่อเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อยู่เรื่อยนะครับ ที่สำคัญ เราเองยังต้องมีความกระตือรือร้นด้วยนะครับใน2โครินธ์7ข้อ11บอกว่าดูเถิดความเศร้าเสียใจอย่างที่อยู่ในทางพระเจ้านี้ส่งผลอะไรให้กับตัวท่านบ้าง เป็นได้ว่าความเอาจริงเอาจังความกระตือรือร้นที่จะสะสมสะสางตัวเองความโกรธความตื่นตัวและความอะไรหา ความห่วงใยความพร้อมที่จะทำให้เกิดความยุติธรรมท่านได้พิสูจน์ตัวเองในทุกด้านแล้วว่าท่านไม่ผิดในเรื่องนี้พี่น้องครับในตอนนี้เนี่ย พระคัมภีร์พยายามจะบอกเราว่าย้ำว่าเราเองได้ตื่นตัวหรือยังที่สำหรับการที่เราทำผิดไปแล้วเนี่ยเราได้ตื่นตัวไหมเราได้พร้อมที่จะ กระตุ้นทุกส่วนของร่างกายให้สู่การแก้ไขหรือเปล่า พี่น้องครับเราควรจะเป็นคนดีพร้อมเพื่องานของพระเจ้าถูกไหมครับ เราควรจะเอาจริงเอาจังเพื่อที่เราจะได้ไม่ถูกพิพากษาในวันสุดท้ายถูกไหมครับพี่น้อง มีคริสเตียนหลายคนที่เข้าไปอยู่ในวงของยาเสพติด มีคนหนึ่งที่เขาได้กลับมา สู่การรักษาแต่เขามีความท้อใจมากเพราะว่าวิธีการรักษาต้องใช้เวลาเยียวยานานมาก แล้วก็ กว่าจะ ผ่านไปได้ต้องใช้ความอดทนมากจริงๆและใช้เวลามากเขาเองเขาบอกว่า เขารู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านไปแต่นั่นแหละเขาก็ได้กระตุ้นทุกส่วนของเขาบอกว่าเขายินดีที่จะเข้าการรักษาและใช้เวลาที่เหลืออยู่ ในการพัฒนาอย่างเต็มที่พี่น้องครับ บ่ายวันนี้มีใครที่ยังคิดว่าตัวเองเนี่ย จะแช่อยู่ในความบาปมีใครที่คิดว่าตัวเองจะ เอาละไม่เป็นไรกับความบาปอย่าเลยครับพี่น้องให้เราก็ตื่นตัวขึ้นให้เรา บอกกับตัวเองว่า เราอยากจะปรับปรุงแก้ไขตัวเราเพื่อเราจะไม่ถูกพิพากษานะครับ ประการต่อมานะครับ ดาวิดเองได้ตอบสนองการตีสอนด้วยความชื่นชมยินดีพี่น้องครับพี่น้องอ่านในพระธรรมซามูเอลนะครับพี่ยังจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สร้างความเสียอกเสียใจเขามากที่สุดพี่น้องรู้ไหมครับเรื่องอะไร ใช่แล้วครับนั่นหมายความพอหลังจากนั้นพระเจ้าได้ตีสอนเขาได้ทำให้ ลูกของเขาเสียชีวิต ถูกไหมครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่นำความเศร้าโศกเสียใจให้ดาวิดไม่เลยครับพี่น้องครับในพระธรรมตอนนี้บอกว่าหลังจากที่ลูกของดาวิดได้เสียไปดาวิดจัดงานเลี้ยงฉลองเลยครับ ชื่นชมยินดีเต็มที่เพราะว่าเขารู้ว่าในฮิบรู12นะ10ถึง11บอกว่าบิดาของเราตีสอนเราชั่วระยะเวลาหนึ่งตามความคิดที่ว่าดีที่สุด แต่พระเจ้าทรงตีสอนเราเพื่อประโยชน์ของเราเพื่อเราจะได้มีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์ ไม่มีการตีสอนใดที่ดูน่าชื่นใจในเวลานั้นแต่มีแต่จะเจ็บปวด แต่ภายหลังจะเกิดผลในความชอบธรรมและสันติสุขแก่บรรดาผู้ที่รับการฝึกฝนโดยการตีสอนนั้น พี่น้องครับ ในพระธรรมตอนนี้ย้ำว่า ถึงอย่างไรก็ตามจะมีการพิพากษาแน่นอนครับ เราทราบอยู่แล้วว่า พระเยซูคริสต์นั้นจะเสด็จมาครั้งที่สองและร่วมกันพิพากษาโลกนี้ร่วมกับผู้เชื่อในพระองค์ พี่น้องครับเราเองนั้นยินดีที่จะ ให้พระเจ้าตีสอนเราเพราะพระองค์ทรงรักเราเหมือนลูกใช่ไหมครับ พ่อแม่เราก็ตีสอนลูกเราด้วยความรักใช่ไหมครับแต่ก็มีความจำกัดถูกไหมครับ พระเจ้าตีสอนเราเพื่อให้เรานั้นจะเติบโตขึ้นในทางชอบธรรมของพระองค์ครับ จำเป็นที่เราต้องฝึกฝนตัวเราให้เข้มแข็งขึ้นและก็มีชีวิตที่จำเริญขึ้นในทางของพระองค์ด้วย เพราะว่า เมื่อเราอยู่ในทางของพระองค์นะเราจำเป็นจะต้องมีชีวิตที่ ใหม่ขึ้นแล้วก็รับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นด้วยเช่นกัน พี่น้องครับการจำเริญขึ้นในทางพระเจ้านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ตาม เป็นสิ่งที่จำเป็นครับพระเจ้าจะอวยพรเราแน่เพราะว่าพระองค์คือผู้ที่ครอบครองทุกสิ่งพระองค์จะให้เราอย่างเพียงพอครับพี่น้อง ให้เรากลับมาหาพระองค์แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ รับการช่วยกู้ของพระองค์ท่านเอง สันติสุขและความชอบธรรมก็จะเกิดขึ้นเช่นกันพี่น้องครับในวันที่เราดูเหมือน จะ ไปไม่ได้พบทางตันของชีวิต เรากลับมาหาพระองค์สิครับ แล้วพระองค์จะนำสันติสุขและความชอบธรรมมาสู่ท่านแน่นอนดูตัวอย่างโยบนะครับใน พระคัมภีร์โยบนะครับโยบนั้น เป็นคนที่ร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งที่สุดในยุคนั้น แม้แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะบอกว่าโยบเป็นผู้ชอบธรรมในสายตาของพระองค์ แต่เพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นชีวิตเขากลับจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที เขาเองได้สูญเสียทรัพย์สมบัติทั้งสิ้นในชีวิตของเขาภรรยาเขาก็ยังเสียไปลูกหลานก็เสียไปหมดแม้แต่ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ของเขา ก็กลับเป็นภาระในชีวิตของเขาที่เขาต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานด้วยหนองฝีเต็มตัว โอ้พระเจ้าแต่โยบนั้น ใช้ชีวิตบนรากฐานของพระวจนะของพระเจ้า แล้ว สถานการณ์ก็เปลี่ยนครับ ที่สุดแล้วพระเจ้าได้อวยพรเขาด้วยทรัพย์สินแล้วก็ทุกสิ่งมากขึ้นเป็น2เท่า และโยบได้บอกว่าโอ้ ชีวิตเขาได้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นจริงๆว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เพียงไร ใช่แล้วครับพี่น้องครับบ่ายวันนี้เราเอง ยินดีไหมถ้าเราถูกการตีสอนยินดีไหมถ้าเราพบว่าเราต้องล้มละลายแล้วก็ เรา ยืนกับพระเจ้า ได้อย่างไรพี่น้องครับ แต่ถ้าพี่น้องกลับมาหาพระเจ้าโดยอยู่บนรากฐานที่ว่ามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางชีวิตแล้ว ให้พี่น้องตระหนักถือว่าการทดลองที่เกิดขึ้นนั้น ก็เพื่อให้เราดีพร้อมแล้วก็มีคุณสมบัติครบถ้วนไม่บกพร่องเลยนั่นเอง พี่น้องครับอีกสิ่งหนึ่งที่ดาวิด ได้ ยืนอยู่ ในทางของพระเจ้าด้วยกันขอให้มีการรักษาชีวิตให้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าครับ พี่น้องเราจะรักษาชีวิตให้อยู่การทรงสถิตของพระเจ้าได้ยังไง ก็ อันดับแรกเลยคือควรจะละทิ้งความบาปถูกไหมครับในอิสยาห์59ข้อ2บอกว่า แต่ความชั่วของเจ้าต่างหากที่ได้แยกเจ้าออกจากพระเจ้าของเจ้าบาปของเจ้าทำให้พระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์ของพระเจ้า จากเจ้าพระองค์ไม่ทรงสดับฟังพี่น้องคงรู้จักความบาปดีนะครับบางคนก็รู้ว่า ความบาปก็คือการฆ่าคนการลักทรัพย์การติดยาเสพติด ซึ่งความบาปอย่างนั้นก็ดูเหมือนเป็นความบาปที่เรามองว่าเป็นความบาปร้ายแรงแต่มีความบาปธรรมดานะครับ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเช่น ความโลภ ความหยิ่งยโสตัณหาราคะความอิจฉาริษยาความโกรธและความเกลียดการไหว้รูปเคารพ การพูดส่อเสียดเหล่านี้ก็เป็นความบาปที่ร้ายแรงพอกันนะครับ เพราะสามารถทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า และกับผู้อื่นรวมทั้งตัวเราเองด้วย พี่น้องครับ เราไม่เพียงจะรู้ว่าเราต้องละทิ้งบาปแต่เรายังต้องขอการทรงชำระด้วย ในสดุดี 11 ข้อ 6 บอกว่าพระองค์จะทรงเท ถ่านเพลิงนะไฟกำมะถันลงเหนือคนทั้งปวงดังห่าฝน และเผาผลาญเขาด้วยลมอันร้อนแรงนะครับ น้องครับพี่น้องถ้าพี่น้องเป็นคนที่ได้อ่านพระวจนะจะรู้ว่าไฟกำมะถันนั้นถูกใช้ เพื่อให้แผ่นดินของพระองค์บริสุทธิ์ขึ้นในเมืองโสโดมโกโมราครับ ที่นั่นพระองค์ต้องชำระประชากรของพระองค์ให้หมดไป ทั้งสิ้นเลยพี่น้องครับ เพราะว่าความบาปได้ทำร้ายเมืองนี้เสียแล้วเช่นกันครับในสดุดี ข้อ 19 ข้อ 12 ใครเล่าสามารถสังเกตความผิดพลาดของตนและ ขอทรงอภัยความผิดที่ซ่อนเร้นของข้าพระองค์ พี่น้องครับพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถที่จะชำระเราได้ ปัจจุบันนี้เราเองเราชอบธรรมโดยทางพระเยซูคริสต์นะครับที่ทรงชำระความผิดบาปของเราด้วยโลหิตของพระองค์ วันนี้เรารอดแล้วเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อของเรานะครับที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาเรา แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือว่าเราจะรักษาชีวิตของเราอยู่ในการทรงสถิตได้ก็โดยการเตือน ตัวเราเองให้อยู่ในทางของพระเจ้าครับในมัทธิว 24 ข้อ 42 บอกว่าเพราะฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะท่านไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านจะมาเวลาไหน พี่น้องครับ พี่น้องสังเกตไหมครับพระเยซูคริสต์เองแม้จะอยู่ในโลกนี้ก็ยังดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อครับ การเชื่อฟังจนกระทั่งถึงมรณาครับพี่น้อง แล้วเราล่ะ เราจะใช้ชีวิตแบบ วันนี้ ชิวๆไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้หันกลับมามองตัวเองไม่ได้สนใจว่าพระวจนะคำ เป็นรากฐานชีวิตของเราหรือเปล่านะครับพี่น้องครับวันนั้น ในพระสัญญาเดิมนั้น ไม่มีใครรู้ครับในพระสัญญาของพระเจ้านั้นไม่มีใครรู้วันนั้นจะเป็นมาถึงวันไหนแต่แน่นอน มันกำลังใกล้เข้ามานะครับพี่น้องครับอย่าให้เรา หลงเจินไปเลยแต่ให้เรากลับมาแล้วก็แสวงหาพระองค์นะครับ มีเรื่องเล่าที่ เกิดขึ้นใน พระคริสตธรรมกรุงเทพนะครับที่ตั้งอยู่บนถนนสาทรสีลมนี่นะครับ ด้วยว่ามี ฝุ่นมีควันมี สิ่งสกปรกมากมาย ติดไปบนโต๊ะทำงานอุปกรณ์สำนักงานนะครับบนออฟฟิศ นักศึกษาเนี่ยก็ได้รับการมอบหมายให้ไปทำความสะอาดจัดเวรมอบหมายทำความสะอาดกันอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะความสกปรกหรือฝุ่นที่จับได้ มีนักศึกษาคนหนึ่งบ่นว่าทำไมจึงสกปรกเร็วนะ ผมเพิ่งทำความสะอาดโต๊ะและตู้ไปเมื่ออาทิตย์ ที่แล้วนี่เอง มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าครับการทำความสะอาดเป็นวิถีชีวิตนะเธอ ไม่ใช่ครั้งเดียวเอาอยู่ <laughs> อาจารย์ครับ อาจารย์พูดถูกแล้วครับ แต่ผมไม่ยอมรับหรอก ผมอยากทำความสะอาดครั้งเดียวแล้วเอาอยู่เลย พี่น้องครับ นักศึกษาคนที่อาจจะแสดงความคิดเห็น ในลักษณะที่ อยากจะเป็นอย่างที่เขาคิด แต่ฝุ่นมันไม่ยอมตามที่เราคิดนะครับ เพราะว่ามันก็ยังพอกหนาตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับความบาปครับพี่น้อง เพราะว่าบาปก็เหมือนฝุ่นนะฮะที่ได้เข้ามา ในชีวิตของเราแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องมีการสารภาพบาปและกลับใจ แต่การสารภาพกลับใจเพียงครั้งเดียวเนี่ย มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ความคิด ที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็อาจจะเข้ามาได้อีกแล้วหวนกลับมาด้วยลักษณะที่รุนแรงกว่าเดิมก็ได้นะครับจนกระทั่งให้ชีวิตของเรานั้นหยุดการเติบโตในที่สุด พี่น้องครับเราเองเราก็ยังรู้อีกว่าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นั้น ได้ทำให้เรา ไม่จำเป็นต้องถวายเครื่องบูชาประจำวันเหมือนอย่างในอดีตอีก แต่สิ่งที่เราจำเป็นนั้นหมายความว่าเรายังจำเป็นต้องสารภาพบาปและการกลับใจครับเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นทุกวัน พี่น้องครับ เวลานี้พี่น้องลอง ใคร่ครวญสิครับว่าชีวิตของพี่น้อง ได้อยู่ใน ทางของพระเจ้าแค่ไหน ชีวิตของพี่น้อง ได้ใช้สิ่งที่เป็นตารางความสามารถของพี่น้องอย่างไรในทางของพระเจ้า พี่น้องได้ข่าวสารบ้านเมืองที่พี่น้องรับอยู่นั้นเป็นข่าวสารบ้านเมืองที่สร้างให้เราเดินอยู่ในทางของพระเจ้าไหมพี่น้องครับ หรือ พี่น้อง จะแค่ฮาเลลูยาเฉพาะวัน ซันเดย์เท่านั้น เพราะว่า สนุกสนานที่สุดก็คือวัน อาทิตย์ถูกไหมครับ หลังจากนั้นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ก็ชิลๆครับ พี่น้องในที่นี้บางคนอาจจะ ติดอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต กดไลค์ได้ทุกวันนะครับ หรือ มีอะไรบ้างที่ยังเป็นสิ่งที่เป็นฝุ่นหรือเป็นความบาปที่เกาะติดพี่น้องอยู่ พี่น้องครับหรือเราอาจจะเป็นเหมือน แม่บ้านคนนี้นะครับที่เขาบอกว่า เรียกร้องให้เรากลับไปหาด้วยเราจะไม่กลับใจมันก็เรื่องของเราไม่ใช่เหรอ พี่น้องครับแต่พระวจนะคำที่จะมาถึงพี่น้องในบ่ายวันนี้นะครับว่า พี่น้องครับ ให้เราเป็นเหมือนชาวอิสราเอลดีไหมครับ ในพระธรรมมาลาคีที่ มาลาคีบทที่3นะ ข้อ7ที่บอกว่า เจ้าได้หันเหไปเสียจากกฎเกณฑ์ของเราและไม่ได้รักษาไว้ตั้งแต่ครั้งสมัยบรรพบุรุษของเจ้าพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า จงกลับมาหาเรา และเราจะกลับมาหาเจ้าทั้งหลายแต่เจ้ากล่าวว่าเราทั้งหลายจะทำอย่างไรถึงจะได้กลับมาพี่น้องครับให้เราพูดด้วยกันดีไหมครับเราทั้งหลายจะทำอย่างไรถึงจะได้กลับมา เราทั้งหลายจะทำอย่างไรถึงจะได้กลับมา เราทั้งหลายจะทำอย่างไรถึงจะได้กลับมาอีกครั้งนะครับพี่น้อง
เราทั้งหลายจะทำอย่างไรถึงจะได้กลับมา
ก็โดยการสารภาพบาปและกลับใจนะครับอย่างดาวิดนะครับ ที่เขาเองนั้นได้สำนึกผิดและขออภัย แล้วก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาตอบสนองการ ตีสอนด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็รักษาชีวิตให้อยู่ในการทรงสถิตครับน้องครับในบ่ายวันนี้นะครับ ถ้า มีสิ่งใดที่พี่น้องรับฟังในพระวจนะคำแล้ว ขอพี่น้องให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบ่ายวันนี้ที่พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ปรารถนาอยากจะกลับมาหาพระองค์ข้าแต่พระเจ้าปรารถนาจะอยู่ภายใต้การเรียกร้องของพระองค์อีกครั้งหนึ่งว่า พระองค์เรียกเราให้กลับมาเราเองแล้วเราปรารถนาจะกลับมาด้วยข้าแต่พระเจ้าเราปรารถนาจะนำความคิดจิตใจจิตสำนึกของเราให้กลับมาหาพระองค์โอ้พระเจ้าใช่แล้วเราขอบคุณพระองค์ที่เราได้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ตลอดมาและเราจะอยู่กันตลอดไปข้าแต่พระเจ้าและขอทรงโปรดชำระเราขอทรงโปรดเมตตาเราด้วย ให้อภัยเราในสิ่งที่หลายๆครั้งเราได้ ทำบาปไปกับพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาด้วยขอให้เรานั้นยินดีที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดยินดีที่จะ รับการตีสอนที่มาจากพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีเพื่อเราเองนั้นจะจำเริญขึ้นในทางของพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่เราเองจะไม่ถูกพิพากษาแต่เราเองนั้นจะเป็นคนใหม่ในพระองค์อยู่เสมอมีความกระตือรือร้นที่จะอยู่ในทางของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในการที่จะรักษาชีวิตให้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าโอ้พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาด้วยวันนี้อย่าให้มีสิ่งใดเลยที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นเราระหว่างเรากับพระเจ้าแต่ให้เรานั้นจะสามารถที่จะ พูดคุยกับพระองค์ เหมือนอย่าง อิสยาห์ในข้อ 55 ข้าแต่พระเจ้าในบท 55 บอกว่า ให้เราพูดคุยกับพระองค์เมื่อพระองค์มาอยู่ใกล้แล้วในวันนี้ข้าแต่พระเจ้าใช่แล้วเราปรารถนาที่อยู่ในทางของพระองค์ด้วยเราขอบคุณพระองค์สำหรับบ่ายวันนี้ด้วยเราสรรเสริญเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน